สวัสดีครับ ผมแยมนะครับจาก RePower Thailand ครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเจาะลึกนะครับสำหรับช่วงล่างยี่ห้อ TEIN นะครับ ก็ตัว TEIN เองเนี่ยอยู่ในตลาดบ้านเรานะครับมามากกว่า สิบ ปี ก็สำหรับ TEIN นะครับจะมีแบ่งออกด้วยกันเป็น สี่ กลุ่มหลักๆนะครับ ก็จะมีตัวความสูงมาตรฐานนะครับ สายโหลด สายออฟโรดนะครับ แล้วก็ตัว อี ดี เอฟ ซี นะครับที่เป็นระบบปรับโช้คอัตโนมัตินะครับ โดยสายมาตรฐานเนี่ยก็จะมี Endurapro Endurapro Plus นะครับ ส่วนสายโหลดก็จะมี Street Advance C Flex C Flex A นะครับ ส่วนสายออฟโรดเนี่ยก็จะมี โฟร์ บาย โฟร์ Damper Sport นะครับ แล้วก็ อี ดี เอฟ ซี ก็มี อี ดี เอฟ ซี Active Pro อี ดี เอฟ ซี ไฟว์ นะครับ ที่จะมาช่วยปรับโช้ค TEIN ที่สามารถปรับแรงต้านแข็งอ่อนได้เนี่ยให้มันปรับแบบอัตโนมัติโดยเราไม่ต้องลงมาจากรถเลยครับ สำหรับ Endurapro และ Endurapro Plus เนี่ยมันก็จะเป็นโช้คสไตล์พ่อบ้านนะครับ ที่ต้องการอัปเกรดสมรรถนะให้ดีขึ้นนะครับ มีความนุ่มนวลซับแรงกระแทกได้ดีนะครับ ขับขี่ใช้ความเร็วเนี่ยก็มีความมั่นใจได้มากขึ้นนะครับ โดยข้อแตกต่างระหว่าง สอง รุ่นเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนสงสัยอยู่ใช่ไหมว่า สอง ตัวนี้มันต่างกันยังไง เจ้า Endurapro และ Endurapro Plus นะครับ ก็ตัว Endurapro ก็เป็นโช้คอัปเกรดความสูงมาตรฐาน ส่วนพอมีตัว Plus ขึ้นมานะครับ เป็น Endurapro Plus ก็คือสามารถปรับแรงต้านตัวโช้คได้นะครับ ปรับได้ สิบหก ค่ากันเลยครับ อ๋อ ก็ฝั่งของ TEIN เองนะครับ ระบบโช้คเขาเนี่ยจะดีไซน์เป็น twin tube เป็นหลักนะครับ ซึ่งระบบ twin tube เนี่ยก็จะมีห้องน้ำมันนะครับกับห้องแก๊สแยกกัน ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับ มันยังมีเทคโนโลยีที่มาจากสนามแข่งนะครับ ที่แฝงเข้าไปในโช้คสองรุ่นนี้นะครับ ก็คือเทคโนโลยี H B S ครับ ซึ่งเทคโนโลยี H B S เนี่ยย่อมาจาก Hydraulic Bump Stopper นะครับ หรือว่ามี Bump Stop Hydraulic ที่อยู่ภายในระบบโช้คนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวโช้คนะครับจะมีการกระแทกที่เป็นโฟม พี ยู อาร์ เป็นยาง เป็นยูริเทนนะครับ อยู่ที่แกนโช้คนะครับ ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบวาล์วภายในเนี่ยชำรุดเสียหายนะครับ ก่อนที่โช้คจะยุบตัวสุดไปจนวาล์วกระแทกกับตัววาล์วด้านล่างเนี่ยมันก็จะถูกกั้นไว้ด้วยตัว bump stop นะครับ ซึ่ง bump stop เนี่ยเมื่อกระแทกไปแล้วนะครับ มันจะมีแรงสะท้อนย้อนกลับมานะครับ ตัว H B S เนี่ยจะเป็น Hydraulic Bump Stopper ที่อยู่ข้างในนะครับ เป็น Bump Stop ระบบไฮดรอลิกที่อยู่ด้านในกระบอกโช้คทำให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีกว่า Bump Stop แบบทั่วไปนั่นเองครับ โอเคสำหรับการปรับนะครับเจ้า TEIN Endurapro Plus เนี่ยก็ดูตามตัวหัวโช้คก่อนนะครับ บางรุ่นจะอยู่ที่หัวโช้คนะครับ แล้วแต่รูปแบบการยึดการติดตั้งของตัวโช้คนะครับ บางรุ่นจะอยู่ข้างกระบอกนะครับก็มาสาธิตการปรับนะครับ อย่างตอนนี้เราอยู่ที่เบอร์แปดนะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนปิดวาล์วไปจนสุดนะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม
สี่ห้าหกเจ็ด
แปด ปุ๊บ อันนี้มันจะไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นปิดวาล์วสุดแล้วนะครับ อยู่ที่เบอร์ศูนย์นะครับ เบอร์ศูนย์ก็คือหนืดมากที่สุดนะครับ มีแรงต้านมากสุดนะครับ ก็สมมติเราจะเปิดเป็นเบอร์แปดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมุนย้อนกลับมานะครับ หนึ่ง สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ด
แปด ก็สำหรับ TEIN นะครับ ปรับแรงต้านได้ สิบหก ระดับนะครับ ก็ถ้าเปิดไปอีกก็จะเป็น เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบหก นะครับ หมุนไปได้อีกนะครับ แต่ว่าวาล์วก็จะเปิดไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะหมดแล้วนะครับ ก็จริงๆอ่ะหลังจาก สิบหก มันก็แทบจะไม่ได้ปรับวาล์วอะไรข้างในแล้วนะครับ แต่มันจะเป็นระยะที่เป็นระยะเผื่อไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งการปรับนะครับ หลายๆคนยังปรับผิดอยู่ก็คือหมุนมาตามเข็มนาฬิกาหรือหมุนหมุนมาทางอย่างเงี้ยนะครับ สุดเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่นะครับ จริงๆเราต้องเริ่มตั้งแต่ปิดวาล์วนะครับ เพราะว่าตัวเข็ม วาล์วเนี่ยมันจะทิ่มลงไป อยู่สุดนั่นเองนะครับ จะเป็นการนับที่ถูกต้องที่สุดนะครับสำหรับตัว TEIN อันนี้สุดแล้วนะครับ เปิดกลับมาอีกทีสักเบอร์ขอเป็นเบอร์หกปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะโช้คหน้านะครับ ก็จะมีเบ้าโช้คอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ที่ว่ารูปตัวถังรถนะเห็นหรือเปล่า เราเปิดฝากระโปรงมาเจอไหมนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตอีกตัวหนึ่ง ก็อันนี้จะเป็นการสาธิตการปรับโช้คหลังนะครับ เกียร์ Gen สี่นะครับ เอามาเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ก็จะยึดอยู่กับตัวถังนะครับ ก็จะมีหัวปรับอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ปรับเหมือนกันนะครับ ก็ใช้วิธีปิดวาล์วก่อนนะครับ หมุนตามเข็มไปนะครับ ก็ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ะ ก็ได้ สิบเอ็ด นะครับ ก็ตัวนี้ถูกตั้งมาไว้ที่ สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือเบอร์ศูนย์นะครับ เปิดกลับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็อยู่ที่เราอยากปรับนะครับ ก็เกียร์ Gen สี่ ก็อาจจะปรับข้างหลังสักเบอร์หกนะครับ มีน้ำหนักเยอะ มีบรรทุกเยอะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เท่านี้เองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ สำหรับการปรับโช้ค TEIN Endurapro Plus ครับ โดยการปรับเนี่ยมันจะไม่ได้มีสูตรตายตัวหรอกว่ารถรุ่นนี้ต้องปรับเบอร์นี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ความเร็วประมาณไหนนะครับ เราชอบความนุ่มนวลประมาณไหน เหมือนเรากินอาหารนะครับ เราก็สามารถปรับแต่งปรุงรสได้ตามที่เราต้องการนะครับ ไม่มีเบอร์ตายตัวสำหรับแต่ละรุ่นนะครับ เพราะว่าบางทีเราเปลี่ยนล้อนะครับ เปลี่ยนยางมาน้ำหนักของตัวล้อตัวยางน้ำหนัก unsprung weight เนี่ยก็ไม่เท่ากันและนะครับ ไม่จำเป็นว่าใช้รุ่นเดียวกันต้องปรับเหมือนเพื่อนนะครับ ปรับตามความพึงพอใจของเราได้เลยนะครับ ถ้าไม่รู้นะครับก็ RePower นะครับ เราแนะนำการปรับเราปรับให้ตอบโจทย์การใช้งานของเพื่อนๆนะครับ เลือกเบอร์ที่ใช้แล้วรู้สึกว่า happy นั่งสบายนะครับ คนในครอบครัวนั่งด้านหลังแล้วรู้สึกไม่ดีดไม่เด้งไม่กระด้างจนเกินไปนะครับ เราปรับให้จนกว่าจะพอใจเลยครับ ก็สำหรับ RePower เองนะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของโช้ค TEIN นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้ค strut พวก Street Advance C Flex C Flex A นะครับ หรือโช้คความสูงมาตรฐานแบบ Endurapro Endurapro Plus นะครับ หรือจะเป็นสาย Off-Road นะครับ โฟร์ บาย โฟร์ Damper Sport นะครับ เราก็ติดตั้งทุกรุ่นได้อย่างชำนาญนะครับ เราทำตามคู่มือการติดตั้งทั้งผู้ผลิตรถยนต์ แล้วก็แบรนด์โช้ค TEIN เองนะครับ มีการตึงค่าน็อตนะครับ ยึดหัวโช้ค ยึดเบ้าโช้คนะครับ ตามมาตรฐานแบรนด์นะครับ น็อตที่ยึดโช้คเข้ากับตัวรถนะครับ เราก็ตึงน็อตนะครับ ตามมาตรฐานผู้ผลิตรถยนต์นะครับ แล้วก็ผลงานของพวกเราเนี่ยมีมากมายหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่น รถยุโรปนะครับ ญี่ปุ่นอย่างพวก Honda นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ Accord Civic Honda Jazz Honda City นะครับ เราติดตั้งมามากมายหลายคันเลย ญี่ปุ่นเนี่ยที่นิยมมากๆตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Mazda นะครับ Mazda สาม Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ Mazda ล่าสุดเราก็ใส่ตัว Flex C นะครับ บน เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ตัว เอ็น ดี นะครับ หรือว่า เอ็น ดี Roadster ชื่อตามภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีรถยุโรปนะครับ ตอนนี้ก็นิยมมากๆเลยสำหรับ Endurapro Plus นะครับ เพราะว่าราคา maintenance เนี่ยค่อนข้างถูกนะครับ ก็สำหรับ บี เอ็ม จี ยี่สิบ นะครับ เอฟ สามสิบ เอฟ สิบ เนี่ยอยู่ราวๆ สามหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นก็ได้โช้คที่ดีมีคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่นนะครับ ในราคาที่ย่อมเยาเข้าถึงได้นะครับ แลกกับประสิทธิภาพที่ทำให้ดีกว่าโช้คเดิมนะครับ นั่งสบายมากกว่าเดิม ขับขี่ใช้ความเร็วมั่นใจได้มากกว่าเดิมนะครับ สำหรับการให้ความรู้ในเรื่องของโช้ค TEIN Endurapro Endurapro Plus นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนผู้ชมนะครับที่รับชมอยู่นะครับ ก็ขอฝากร้าน RePower นะครับ มาตรฐานงานบริการมาตรฐานงานติดตั้งนะครับ รถญี่ปุ่น รถยุโรปนะครับ เรื่องรถไว้ใจ RePower ได้นะครับ ก็ฝาก Facebook นะครับ ไลน์ Official Account นะครับ YouTube Channel TikTok นะครับ Instagram นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะครับ นำคลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าผลงานนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆ อยู่เสมอมานะครับ ก็ฝาก RePower ด้วยนะครับ เรื่องรถไว้ใจเราได้ครับ